อันนี้ก็อีกวงหนึ่ง หยก หยกขี้เป็ด สวยไหม นี่ อันนี้ก็ราคาไม่แพง อันนี้หยกแท้ อันนี้ไม่ใช่หยกย้อมสี นี่เป็นหยกมาจากพม่า อันนี้ก็เม็ดไม่กี่ตังหรอก สวยไหม